ามข้อคิด หยุดบั่นทอนชีวิตง่ายๆ ข้อที่หนึ่งก็คือ คุณหยุดพยายาม ควบคุมสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เช่น การนินทา ให้คุณหยุดแคร์ก็คือปล่อยไปเลยเรื่องไร้สาระ คุณไม่ต้องสนใจ ข้อสองก็คือหยุดพยายามเปลี่ยนคนอื่นให้เขาทำให้เป็นที่พอใจของคุณ ให้คุณเปลี่ยนที่ตัวคุณเอง คุณไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ ข้อสาม หยุดรอขอความสุขจากคนอื่น ให้คุณเติมเต็มความสุข ที่ ด้วยตัวคุณเอง คุณก็ยืนด้วยตัวคุณเอง คุณรับผิดชอบตัวคุณเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมอ่ะ ก็คือการ รอพึ่งพาคนอื่นเรื่อยๆไปก็เป็นการที่แบบบั่นทอนจิตใจของคุณอ่ะ พึ่งพาคนนั้นคนนี้ว่าจะต้องรอเขาตลอดเวลาว่าให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือมันไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนที่ตัวคุณเอง มาดามนนี่เคยเป็นคนนั้นมาก่อน เคยเป็นคน อารมณ์ร้อนที่น้อยใจไม่พอใจอย่างนั้นอย่างนี้ คือทุกวันนี้เปลี่ยนที่ภายในของตัวของมาดามนนี่เองก็คือเติมเต็มภายในตัวของคุณเอง มีความสุขด้วยตัวเอง ยืนด้วยตัวเอง ต่อให้มีเรื่องอะไรมากระทบปัญหาท้าทายมาก็คือ ชิวๆง่ายๆสบายๆก็คือคิดว่า เป็นเรื่องธรรมดา ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง เพราะฉะนั้นถ้าเจอเรื่องท้าทายอะไรมาฝืนยิ้มก็ได้นะ ลองทำดู คือมันไม่ได้ว่าจะต้องเป็นแบบ มาดามนนี่ก็เคยเป็นเรื่องท้าทายมาเยอะนะ แต่ก็คือ คิดจะว่าอะไรที่ควบคุมได้ก็ ทำอะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยวาง ช่างมันก็คือ ชีวิตก็ดีขึ้นเบาขึ้นนะ รู้สึกดีขึ้นทันทีเลย ลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจมาดามนนี่ชีวิตเสกได้ด้วยนะคะ ทุกช่องทาง